สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้ค่ะ มื้อนี้พี่นี่ได้มาโชว์เสื้อถักตัวใหม่นะคะ เสื้อถักตัวใหม่ที่พี่นีไม่เคยใส่มาหลายปีแล้วค่ะ ถักบ่ทันเป็นค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ถักบ่ทันเป็น มันก็เลยเป็นข้อกว้างๆจักหน่อย แต่ว่าเราก็เฮ็ดเป็นข้อปาดก็ได้เนาะค่ะเนาะ ทำเป็นคอปาดก็ได้นี่ แขนก็ทำเป็นแขนตุ๊กตา <laughs> ทำยังไม่เก่ง นี่แหละ เกือบเป็นตัวแรกเลยค่ะนี่ บ่ฮู้ว่าเป็นตัวแรกหรือเป็นตัวที่สามที่สี่บ่รู้ เริ่ม เริ่มถักค่ะ แต่ก่อนใส่นี่มันก็สิปิ้น ปิ้นหน้าปิ้นหลังมันอ้วนเนาะ เดี๋ยวนี้ก็สิเอากลับขึ้นมาใส่ใหม่ค่ะ เพื่ออยากให้อั่น เอฟ ซี เห็นว่าพี่นี่ถักเสื้อก็เป็นนะคะ ถักเสื้อก็เป็น เดี๋ยวพี่นี่ก็สิใส่ไปเรื่อยๆ มีหลายโตอยู่ค่ะ มีประมาณนั้น โอ้ สิว่าสิบกว่าโตอยู่บ่ค่ะ สิบห้า สิบหกโตอยู่บ่จ้า เอฟ ซี จ้า พี่นี่สิมาใส่เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เพื่อสิเป็นการ อ่า โชว์เสื้อถักพี่นี่พร้อมค่ะ แต่ว่าพี่นี่บ่ถักขายเด้อค่ะ เพราะว่าพี่นี่ปวดมือแล้วเนาะ บ่ถักขาย ถักใส่ซื่อๆ แต่ว่ามันเป็นอดีตไปแล้วล่ะ อันนี้ก็เริ่มเอามาใส่ใหม่แล้ว ทำเป็นคอปาดกว้างๆก็ได้นี่ เนาะ เอฟ ซี ค่ะ มันก็สวยไปอีกแบบเด้ แต่ว่าเราต้องมีเสื้อซับในด้วยค่ะ เพราะว่าไม่ พี่นี่บ่เฮ็ดเสื้อ ไม่ ไม่ถัก ไม่ทำเป็นเสื้อซับนะ พี่นี่หาซื้อเถอะเสื้อซับในมาไว้ถ้าใส่ข้างในค่ะ ก็ดูสวยคือกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มื้อนี้พี่นี่สิมาแชร์ประสบการณ์ ในสามีคนเก่า ที่ติดแอลกอฮอล์จนอยากฆ่าตัวตายจ้ะ พี่นี่ก็บ่ฮู้คือกัน ว่าการดื่มแอลกอฮอล์มากๆนี่ มันสิเฮ็ดให้อั่นเฮาฟุ้งซ่าน เฮาเกิดการภาวะโรคซึมเศร้า แล้วก็อันประการแรกคือโรคซึมเศร้าตามมาเด้ค่ะ ประการที่สองคืออั่นหมดเงินโดยเปล่าประโยชน์ ประการที่สามทำให้เกิดปัญหา อ่า ในครอบครัว จนถึงขนาดกับขั้นได้หย่าร้างกันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เนื่องจากเหล้า อ่า ดื่มเนาะค่ะเนาะ อ่า เป็นหยังเราจั่ง คิดอยากฆ่าตัวตาย อันนี้สำคัญที่สุดค่ะ เพราะว่าคือสิเบื่อแล้วล่ะ คือสิเบื่อตัวเองแล้ว อ่า เป็นโรคซึมเศร้าก็สิอยากฆ่าตัวตายตั่วเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พี่มื้อนั้นเกิดเหตุการณ์จั่งใดพี่นีสิเล่าสู่ฟัง เกือบเลาบ่บ่รอด เอฟ ซี ค่ะ มื้อนั้นพี่นีไปทำงานเนาะ ไปทำงานเป็นงานอั่น งานประจำปีของอั่นสวิตเซอร์แลนด์ งานประจำปีของอั่น ของเทศบาลที่พี่นีอยู่ค่ะ เป็นงานของ อ่า Bande Dessinée คือ อ่า งานนั่นเขาขายอั่นสมุดการ์ตูนไหมค่ะ สมุดการ์ตูน อ่า มีงานเขาเขาเขาจัดงานขึ้นมาคืออั่น เขาสิมีงานอั่นละเริง รื่นเริงหั้นแหมค่ะ มีงานรื่นเริง มีงาน อ่า มีการ มีวงดนตรี มีอิหยังซี้ พวกพี่นีเนาะ พี่นีก็ทำงานกับร้านอาหาร เพิ่นก็ไปเฮ็ด อ่า เพิ่นไปเฮ็ด อั่น เฮ็ดเต็นท์ขึ้นมาแล้วก็ขายของแหม เฮ็ดบูธขึ้นมาก็ขายของ พี่นีเป็นคนผัดไทย มีแกงเผ็ด มีผัดเปรี้ยวหวานหยังก็ว่ากันไปค่ะ ไปขาย อั่น ตอนนั้นแฟนพี่นีก็มาดื่มเนาะ อยู่ อยู่เต็นท์ของพี่นีนั่นแหละ เพิ่นก็มาดื่มเพิ่นก็มาสั่งของกินประมาณจั่งซี้ ดื่มพร้อมกินพร้อม บัดทีนี้ ลูกก็มานำ ลูกมานำสองคน คนที่ คนแรกผู้ใหญ่น่ะเพิ่นมีผู้บ่าวแล้วเพิ่นก็ไปนำผู้บ่าว แล้วสองคนนั้น ก็มานำพ่อเพิ่น แล้วบัดนี้ แฟนพี่นีก็ ดื่มไปดื่มมาก็เลยกลับบ้าน เลากลับบ้านค่ะ กลับบ้านก่อนลูก เพราะว่าบ่ได้อยู่ไกลบ้านพี่นีเนาะ ย่างไกล ย่างไปก็ประมาณ สิบห้านาทีก็ถึงถ้าเด็กน้อยย่าง บัดนี้แฟนพี่นีก็เลยกลับบ้านก่อน แล้วบัดนี้ ก็พี่นีก็เลยบอกลูกสาวกลับบ้านเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้ พี่นีก็แฟนพี่นีก็กลับไปก่อนประมาณ ชั่วโมงหนึ่งแล้วล่ะค่ะ คิดว่าเนาะ เพราะว่ามันก็ลืมลืมแล้วค่ะ เพราะว่าโดนแล้วเนาะ พี่นีมาเล่าสู่ฟัง บัดทีนี้พี่นีก็เลยบอกให้ลูกสาวกลับบ้าน กับลูกสาวสองคน คนแรกก็ประมาณแปดขวบ คนที่สองก็ประมาณอั่น สี่ขวบค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แล้วกัน บัดนี้ ลูกกลับบ้านแล้วประมาณยี่สิบนาที พี่นีก็เลยโอ๊ย ห่วงลูกนะคะ พี่นีห่วงลูกว่าลูกสิกลับถึงบ้านบ่ หรือสิมีคนจับขึ้นรถประมาณสิมีอยู่เดะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็มีการจับลูกของคนไปอยู่เดะค่ะ มีอยู่ แล้วบัดนี้ พี่นีเลยตามกลับบ้าน อั่นบอกเจ้าของร้านว่าพี่นีตามไปเบิ่งลูกก่อนเด้อว่าซั้น แล้วบัดทีนี้พี่นีถึงบ้านปั๊บพี่นีก็เลยเห็นแฟนกำลังงัวเงียงัวเงียคือจั่งเด็กน้อยตื่นใหม่นี่แหมจ้ะ เด็กน้อยประมาณขวบหนึ่งแล้วก็นอนตื่นใหม่ใหม่นี่แหมจ้ะ พี่นีก็เลยเข้าไปถามแฟนเบิ่งว่า ถึงบ้านแล้วพี่นีไปถามแฟนเบิ่งว่าเป็นหยังว่าซั้น เลาเลยว่าเลาบ่บอกเดะทีแรกว่าเลาเฮ็ดหยัง บาดทีนี้พี่นีเห็นเลาผิดปกติ พี่นีก็เลยไปถามเลาไปเซ้าซี้เลาว่าเฮ็ดอิหยังเจ้าเฮ็ดอิหยัง เลาเลยว่าเลากินยานอนหลับ กินจักเม็ดพี่นีถามเลา เลาก็บ่บอก แล้วบัดทีนี้พี่นีก็เลยไปเอะใจก็เลยไปค้นในขยะ ก็เลยเห็นเบิดแผงค่ะ เอฟ ซี ค่ะเบิดแผง บัดทีนี้พี่นีก็เลยโทรไปหาป้าเอื้อยของสามี อยู่ไกลประมาณสิบสามกิโลค่ะ บัดทีนี้เพิ่นก็ฟ้าวมา บัดนี้พี่นีก็โทรหา พี่นีบ่มีไผเนาะค่ะเนาะอยู่สวิตเซอร์แลนด์ พี่นีก็โทรหาแม่เลา แม่เลาก็เลยว่าโทรไปหา รถฉุกเฉิน บัดนี้พี่นีก็เลยโทรไปหารถฉุกเฉิน รถฉุกเฉินก็เลยมา เอาสามีไปล้างท้อง เพราะว่าถ้าล้างบ่ทันเลาอาจสิถึงถึงชีวิตได้เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะพี่นีได้มาเล่าสู่ฟังว่าการดื่มสิเกิดเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็สิฆ่าตัวตาย แล้วก็เกิดปัญหากับครอบครัวพร้อม ถึงขนาดกับตอนนี้พี่นีหย่าร้างกันแล้วค่ะ พี่นีก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ในอดีตสู่ฟังว่าการดื่มเหล้ามันเป็นการสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะพี่นีก็สิได้จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะเว้าแรงบ่ได้เพราะว่าผัวกำลังนอนอยู่เนาะอ่าคลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะดื่มภาษาฝรั่งเศสว่า boire ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย